กราบสวัสดีท่านอาจารย์ที่เคารพรักและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ผม GK-Sloth คนดีคนเดิมน้องสล็อตน้อยนี่เอง วันนี้ผมขอนำเสนอฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราจะมาเพิ่มในแอป 7-Eleven ของเราก็คือ 7 Travel นะครับ 7 Travel ของเราเข้าง่ายๆเลย เมื่อท่านเปิดในแอปของ 7 ไป จะอยู่ด้านล่างของ 7 Delivery ที่เปิดมาปุ๊บ pop-up แรกจะขึ้นเป็นรูปภาพของโรงแรมและวิวต่างๆของโรงแรมนะครับผม ถ้าสามารถที่จะ search หาโรงแรมที่จะไปพักได้นะครับ ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถ search หาได้เลย ชื่อโรงแรมก็จะขึ้นให้ตามนี้เลยครับ แล้วก็ถ้าสามารถที่จะเลือกดูโรงแรมแต่ละดาว แต่ละเกรดในการรีวิวได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารีวิว หรือว่ามีการให้ดาวของโรงแรม หรือเว็บ Official ของโรงแรมนั้นๆไปแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะดูได้ตามข้างล่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกดูได้เลย แต่ละครั้งที่ลูกค้ามาดูก็สามารถที่จะไปเลือกดูว่าโรงแรมนี้มีห้องอะไรแบบใดบ้างนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้นะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ แล้วเรายังมีให้ลูกค้าได้เลือกดูและเลือกชำระเงินในวิธีต่างๆ เช่น จองและชำระเงินผ่านระบบออนไลน์หรือ Mobile Banking เช่น การชำระเงินผ่าน True Money Wallet การชำระเงินผ่านธนาคารในธนาคารของประเทศไทย หรือธนาคารต่างประเทศ เช่น ลูกค้ามีการผูกบัญชีกับ WeChat Pay หรือว่า Alipay นะครับ ก็สามารถมาได้ หรือว่าจะเป็น PayPal นะครับ ก็สามารถที่จะชำระเงินได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งต่อมาเมื่อชำระเงินเสร็จ ก็สามารถที่จะไปเช็คอินที่โรงแรมนั้นเลย หรือว่าเราสามารถชำระเงินได้ที่ 7-Eleven ได้เลยเช่นกันนะครับผม ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ ตามการโปรโมทและโปรโมชั่นแต่ละเดือนแต่ละปีของโรงแรมนั้นด้วยนะครับผม ต่อมาในการล็อกอินเข้าก็เหมือนกับที่เราล็อกอินในแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลย เช่น เราสามารถล็อกอินได้ทั้ง Facebook และ Google ซึ่งเป็นระบบมาตรฐานโลกอยู่แล้วนะครับผมที่สามารถล็อกอินได้เลยนะครับผม ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องเป็น All Member เป็นสมาชิก All Member ก็ได้ เพราะว่าเรารองรับกับต่างประเทศไปด้วยนะครับผมเพื่อชาวต่างชาติอยากจะมาพักโรงแรมอื่นๆ นี้ก็สามารถมาได้นะครับผมพูดถึงลูกค้าต่างประเทศ แล้วลูกค้าต่างประเทศจะมาได้ไงล่ะ รู้ได้ไงว่าเรามีฟังก์ชันอะไรต่างๆ ยังไง งั้นเราขอเปิดหน้านี้เลยนะครับ หน้าอื่นๆของเรานี้ ทุกท่านเห็นความแตกต่างอะไรที่มันแปลกใหม่ไปไหมครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นี่เลยครับ ลองดูที่มุมล่างทางขวานะครับ เราจะมี language หรือการเลือกภาษานะครับผม การเลือกภาษาที่ลูกค้าสามารถเลือกได้จะมีหลายภาษามากมายที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศได้ด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีน หรือว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น เกาหลีต่างๆ ก็สามารถที่จะ เลือกได้เลยนะครับผม ทั้งนี้ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับผม เวลาหมดซะแล้ว งั้นไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กลุ่มพวกเรากลุ่มสมุนไพรผม GK-Sloth หรือชื่อจริง นายนันทวิศ บุญทวี ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ